มึงนี่ผมยาวอีกแล้วนี่หนวดจะยาวนี่เดี๋ยวตัดให้ได้มืออื่น
โอ้ยมืออีกละ
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้จะตื่นจะสอบตัดเดี๋ยวอีกแล้วครับ เตรียมโต๊ะแล้วครับนี่ได้จริงๆงั้นแล้ว พวกเราที่มาเฮ็ดกับข้าวไปกินแล้วก็เอาไปให้ตากับยายด้วยนะครับ มื้อนี้เมนูอาหารขั้นสูงครับทุกคน
อิหยังอาหารขั้นสูง
แต่ไข่มดแดงเด็กทุกคนมันอยู่สูงพูนครับ
อยู่ไส
<coughs> ลูกหุ่นสูงว่ะ
ฮะ
ลูกลาไปลูกลาไปต้อยมาได้นี่ครับ
<laughs> โม้เนาะ
นี่ไข่มดแดงผักหวาน เห็ดแล้วก็พริกแล้วก็ หอมไอ้พวกนั้นแล้วก็ ตะไคร้แล้วก็หอมครับ ตำพริกกับหอมก่อนครับแล้วก็ข่าตะไคร้ครับ ตะกะปิใส่พริกจักหน่อยครับ เอาเครื่องที่ตำแล้วใส่หม้อเลยครับ ปรุงเครื่องเลยครับใส่ผงชูรสกับเกลือครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเหมือนเดิมครับ
พอก่อน
เห็ดขอนครับเห็ดขอน ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ของสูงเลยครับทุกคน ไข่มดแดงนี่ร้อยหนึ่งครับ ว่าจะไปหาขึ้นบนถึงต้นไม้ก็ย่านตกตายครับ ตกใจบ่พอมุดกัดใจ อีกครับซื้อเอาดีกว่าครับ แม่
ครับ
ไข่มดแดงเขาก็ต้องใส่ใบตองด้วย
เอาเข้าไปตองห้องลูก
เดือดฟุดๆแล้วก็ใส่ผักหวานไปเลยครับ นี่แกงผักหวาน ฝีมือน้องเทลเด็กบุรีรัมย์ครับผมไปครับขั้นตอนง่ายๆครับ แกงเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันครับ มาครับทุกคนนี่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ มีคนว่าบอกว่า อย่าถ่ายคลิปกินหลายแหงตาอ้วนดู กับสิว่าถ่ายคลิปกินจังไหลกับบอกว่ากินเอาเศร้าเที่ยงค่ำเนาะ แม่ก็ถ่ายต้นบอกว่ากินซื่อๆนี่แหม่ สุดยอดอาหารขั้นสูงครับวันนี้
แซ่บบ่
กินปะ
กินตัว หลากินก่อนเลย
ผักหวานอร่อย
อร่อยเอง เหลืออยู่เดี๋ยวแม่จะแกงเลี้ยงให้หลากินผักหวาน
ข้าวเหนียวมัน
ครับ
ครับ
เอาเอาดีกว่า ทำไงก็รู้ตัวหน้ามันไม่ได้
นี่ครับแซ่บครับแซ่บแน่ครับ
เอา
มันก็มีปีก
แม่มันลูกกินเลยแซ่บมันด้วยน่ะ
แม่มึงว่ะไข่มดแดงอยู่ในหม้อกับขวดลูกได้เนาะ
ไข่มดแดงกอดลูกไปนะ
พี่
อืมกินว่ะ
ตักใส่ถุงเตรียมไปให้ตากับยายหรอครับ เห็ดขอนกับขอนครับขอนแม่ครับโคตรแข็งเลยครับ สมคือเห็ดขอนหักแม่
<laughs> แม่ตัดเอาแต่อันนี้อันอ่อนเหรอเดี๋ยวยังจะแข็งอยู่บ่ลูก
แม่
หืม
อยากกินเห็ดดังงู
เห็ดละโงกบ้านมีดอก
อิ่มแล้วครับทุกคนเขาเหลือน้อยเดียวครับก็ไหวแล้วครับ จะได้ไปแต่งตัวเตรียมไปโรงเรียนกันครับ สุดนักเรียนนี่ก็ใส่เองนะครับก็ได้ให้แม่ใส่ให้ครับ พี่ตาคนนี้บอกว่าอาหารขั้นสูงก็ค่ะ
เออ
พี่ตาอูบอกไว้อย่างอาหารขั้นสูง
ใกล้ไปไหน
แม่ ย้ายไปใส่
ใช่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
กินเด้อตากินหลายๆเด้อเสียบเด้อ
ครับ
บอกว่ากินอิ่มมาแล้ว
เนี่ย บอกเขาไปหายายกับมือถือ
ยาย นี่เรียนเห็นยายวะ ยายหายไปไหนก็เราไม่รู้ครับ ตาบอกว่าเพิ่งตื่นมา ยายก็หายไปไหนไม่รู้ครับ คนมาบัดดีเอากับเขามาให้กับพ่อยู่อีตาอียายไปวันจะเปล่า ไปล้างหน้าไปนี่ตื่นขึ้น
หมอ
ไปล้างไป ตื่นขึ้นจะต้องล้างหน้าให้มันเรียบร้อยตัวแปรงฟันพร้อมจะได้ให้รอ มึงนี่ผมยาวอีกแล้วนี่หนวดจะยาวนี่เดี๋ยวตัดให้ได้มืออื่น
โอ้ยมือดึกละ
ไปโรงเรียนนะครับสวัสดีครับอีตาสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
มีตังค์ไหม
ยัง เอาตังค์มายืมก่อนเดี๋ยวแม่เอามาคืน
สวัสดีครับคนสิลูก